อายตนะยังไม่ทำหน้าที่ ปัญจุปาทานขันธ์ก็ยังไม่เกิด ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เปรียบเหมือนอวกาศถูกแวดล้อมปิดกั้นไว้แล้วโดยอาศัยไม้ด้วยเถาวัลย์ด้วยดินเหนียวด้วยหญ้าด้วย ย่อมถึงซึ่งการนับว่าเรือนดังนี้ฉันใด ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อวกาศถูกแวดล้อมปิดกั้นไว้แล้วโดยอาศัยกระดูกด้วยเอ็นด้วยเนื้อด้วยหนังด้วย ย่อมถึงซึ่งการนับว่ารูปดังนี้ฉันนั้น ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าจักขุอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และรูปทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งจักขุ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็จะยังไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่า จักขุอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และรูปทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งจักขุ แต่ว่าสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้น ก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล จักขุอันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และรูปทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็มาสู่คลองแห่งจักขุ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าโสตะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และเสียงทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งโสตะ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้น ก็ยังจะไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าโสตะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และเสียงทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งโสตะ แต่ว่าสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้น ก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล โสตะอันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และเสียงทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งโสตะ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าฆานะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และกลิ่นทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งฆานะ ทั้งสมนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าฆานะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และกลิ่นทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็มาสู่คลองแห่งฆานะ แต่ว่าสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล ฆานะอันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และกลิ่นทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งฆานะ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าชิวหาอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และรสทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งชิวหา ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่าชิวหา อันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และรสทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งชิวหา แต่ว่าสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล ชิวหา อันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และรสทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งชิวหา ทั้งสมนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่ากายะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และโผฏฐัพพะทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งกายะ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่ากายะอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และโผฏฐัพพะทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งกายะ แต่ว่าสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล กายะอันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และโผฏฐัพพะทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งกายะ ทั้งสมันนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมันนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าหากว่ามโนอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และธรรมารมณ์ทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอก ก็ยังไม่มาสู่คลองแห่งมโน ทั้งสมัณนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีก่อน ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้หากว่า มโนอันเป็นอายตนะภายในเป็นของไม่แตกทำลาย และธรรมารมณ์ทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งมโน แต่ว่าสมัณนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นยังไม่มีแล้วไซ ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็ยังจะไม่มีอยู่นั่นเอง ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็แต่ว่าในกาลใดแล มโนอันเป็นอายตนะภายในนั่นเทียวเป็นของไม่แตกทำลาย และธรรมารมณ์ทั้งหลายอันเป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่คลองแห่งมโน ทั้งสมัณนาหารจิตอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นก็มีด้วยแล้วไซ เมื่อเป็นดังนี้ความปรากฏแห่งส่วนของวิญญาณอันเกิดจากอายตนะสองอย่างนั้นย่อมมีในกาลนั้น รูปใดแห่งสมัณนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น รูปนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในรูปูปาทานขันธ์ เวทนาใดแห่งสมัณนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น เวทนานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในเวทนูปาทานขันธ์ สัญญาใดแห่งสมัณนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สัญญานั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสัญญูปาทานขันธ์ สังขารทั้งหลายเหล่าใดแห่งสมัณนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น สังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในสังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณใดแห่งสมัณนาหารจิตอันเกิดแล้วอย่างนั้น วิญญาณนั้นย่อมถึงซึ่งการสงเคราะห์ในวิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าได้ยินว่าการสงเคราะห์การประชุมพร้อมการรวมหมู่กันแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทดังนี้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรม กล่าวคือปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ธรรมใดเป็นความเพลินเป็นความอาลัยเป็นความติดตาม เป็นความสยบมัวเมาในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขสมุทัย ธรรมใดเป็นความนำออกซึ่งฉันทราคะ เป็นความละขาดซึ่งฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ ธรรมนั้นชื่อว่าทุกขนิโรธดังนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติมีประมาณเพียงเท่านี้แล คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ภิกขุประพฤติกระทำให้มากแล้วดังนี้แล